สาวชาวไต้หวันผู้หนึ่งเป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด ไม่สามารถเคลื่อนไหวตามปกติ และพูดจาไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เธอสามารถเรียนจบปริญญาเอกจากสหรัฐ แล้วแสดงทัศนคติของเธอในที่ต่างๆ เพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้อื่น ครั้งหนึ่ง เธอรับเชิญไปบรรยายด้วยการเขียน คนพูดไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีในการเขียน หลังจากการบรรยายเสร็จ มีนักเรียนคนหนึ่งตั้งคำถามว่า ท่านอยู่ในสภาพนี้โดยกำเนิด แล้วท่านไม่รู้สึกน้อยใจบ้างหรือ ท่านมองตัวเองอย่างไร คำถามอันละเอียดอ่อนนี้สร้างความตะลึงแก่ที่ประชุมไม่น้อย ต่างเกรงว่าคำถามนี้จะทิ่มแทงจิตใจของเธอ แต่ปรากฏว่า เธอหันหน้าไปยังแผ่นกระดาน เขียนตัวหนังสืออย่างไม่สะทกสะท้านว่า ฉันมองดูตัวเองอย่างไร เธอหันหน้ายิ้มให้ผู้ร่วมประชุม แล้วเขียนข้อความต่อ ข้อความมีดังนี้ ฉันน่ารักมาก ขาฉันเรียวยาวสวยดี คุณพ่อคุณแม่รักฉันจัง พระเจ้าประทานรักแก่ฉัน ฉันวาดภาพได้ ฉันแต่งหนังสือได้ ฉันมีแมวที่น่ารัก และขณะนั้นที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงพูดจาใดๆ เธอหันกลับมามองดูทุกคน แล้วเขียนคำสรุปบนแผ่นกระดานว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เสียงปรบมือดังสนั่นในที่ประชุม พร้อมทั้งน้ำตาที่สะเทือนใจจากหลายๆคนณวันนั้น ทัศนคติเชิงสุขนิยมและบทพิสูจน์ของเธอ เพิ่มกำลังใจให้แก่ผู้คนมากมาย ผู้เป็นโรคสมองพิการผู้นี้คือ นางสาวหวังเหมยเหลียน ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิส ผู้เคยจัดนิทรรศการภาพเขียนส่วนตัวหลายครั้งในไต้หวัน ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ขาด ฉันชอบทัศนคติต่อชีวิตแบบนี้ ซึ่งถูกหลักสุขภาพจิตและสบายใจด้วย ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณครอบครองสิ่งใดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณมีทัศนคติอย่างไรในการมองสิ่งต่างๆต่างหาก แล้วคุณล่ะคะ มองตัวเองเป็นแบบไหน?